มันไม่มีใครอยู่กับที่แบบนี้ไปได้ตลอดเวลาหรอกนึกภาพออกปะแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยอีกไม่นานผมก็ต้องไปนึกภาพออกไหมครับมันไม่มีทางที่แบบจะอยู่คงกำพันได้หรอก
อาจจะงัดใหญ่เลย
ทำไมคนเรามันหายเยอะจังวะเป๊ปมันใคร
ผมไปยืนอยู่ข้างหลังมันยังไม่เห็นผมเลยผมวิ่งสวนมันไปด้วยนะ
ถ้าเป๊ป
พูดนะครับ
ใครหายบ้างอะ
เปิดรูปครับ
ไอ้นี่นะไปรันไอ้วิบากต่อนะเรามันสายเดินสายอยู่แล้วเราอะอ๋อเดินสายกวาดธนาคารเหรออ๋อเปล่าโดนที่นู่นเขาตีตายมันต้องไปที่อื่นแม่สุดยอดไอ้ทำไมไอ้บ๊อบมีหัวใจสีเขียวข้างหลังไอ้นี่วะ
เออไอไอพิงค์ไงมาดีไม่อยู่เลยปะ
อยู่
มาดีอยู่ครับอาจารย์อาจารย์เหมือนไม่อยู่ครับ
ไอ
อาจารย์ไม่อยู่
ว่างปะมันบอกอ่ะ
น่าจะครับแล้วก็วันนี้เวทลา
พี่พิงค์ออกใกล้จะไปครับลง
เหลือแล้วที่เหลือ
ไปทำงาน
ที่เหลือเป๊ป
ไปไปทำงานเทศบาล
อ๋อ
ไอ้มาดีอะเทศกิจ
ใช่มันจะเป็นเทศกิจเก็บ
อีกคนน่าจะเป็นไอ้เต๋ยไอ้เต๋ยไม่อยู่ไอ้เต๋ยไปไหนไม่รู้
เทศนา
พูดอยู่ใช่ป่ะเมื่อกี้เต๋ย
วิบากอยู่เมื่อกี้เล่นอยู่
เสร็จแล้วเหรอ
วิบากวันนี้ไม่มีใครมีคนออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
วะนะไอ้เหี้ยพูดตรงๆเลย
ออกแล้ว
ไปดูไหม
เวลา
เข้าไปดูดิเข้าไปดู
ออกไปแล้ว
ไอ้ต้าไม่อยู่สองคนไอ้ไอ้
ค่ายทหาร
ไอ้ต้าไอ้ต้าไม่สบายไอ้เป็ดเน็ตพัง
ค่ายทหารน่ะ
ค่ายทหารยังอยู่นะเว้ยไปค่ายทหารทำนะเว้ย
มันเหมือนยังไม่ได้งัดเลยมันเขียนว่าถ้างัดไปแล้วมันจะขึ้นว่าอะไรอะเป๊ป
ไปแล้วมันก็จะกดหน้าธนาคารไม่ได้
อย่างเงินมี
อันนี้มันเขียนว่าเปิด
เก็บอยู่มันเก็บอยู่
เปิดเปิดประตูอ่ะอันเนี้ยมันขึ้นเปิดประตูอ่ะ
เดี๋ยวกูลองแวะเดี๋ยวกูลองแวะให้วิบาก
เอ้วิบาก
เออแวะดิไปไปค่ายทหารดิค่ายทหารยังทันเนี่ย
ถึงค่ายทหารแล้วเนี่ยโอเคกูตกน้ำยังยื
วิบากมันงัดไปแล้วเหรอทำไมไม่เห็นว่ามันขึ้นออกเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวพวกเราดูเองโอ้โหไอ้สัตว์
รี่พี่ที
ห่วยแฟงมึงโดนอนิเมะหลังได้ยังไงเนี่ยน้อง
ก็มันมันมันโฟกัสตัวหน้าอยู่ผมจะปิดตัวชุบข้างหน้าตัวข้างหลังมันมา
ยุคเก่าแล้วยุคเก่ามันเริ่มถ้ายุคเก่าพูดถึงยุคเก่ามันเริ่มโตโตแยกย้ายไปทางตามของตัวเองหลายๆอย่างมันคือต้องบอกอย่างนี้คือแม่งมันไม่มีใครอยู่กับที่แบบนี้ไปได้ตลอดเวลาหรอกนึกภาพออกปะแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยอีกไม่นานผมก็ต้องไปนึกภาพออกไหมครับมันไม่มีทางที่แบบจะอยู่คงกำพันได้หรอกสุดท้ายก็ก็ก็ต้องไปอยู่ดีอะตัวผมก็ต้องไปอะ มันจะไอ้นี่ไม่ได้หรอก
วอแล้ววอใหญ่เลยก็ว่าอยู่ข้างในว่าอยู่ข้างในจอดหลัง
คิดถึงเวลาดีๆก็เพียงพอแล้วครับ
ยังไม่มีคนงานนี่
ไอ้เป๊ปมันมันไขอยู่หน้าประตูเนี่ย
อยู่ธนาคารค่ายทหารนะ
อยู่ข้างในนะอยู่ข้างในอยู่ข้างในเยอะเลยอยู่ข้างในเยอะระวังระวังระวังข้างในเยอะ
วิบากนะกูเพิ่งเล่นวิบากนะ
เก็บอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วไม่มีคนงัดหรอ
เป๊ปเพิ่งงัดเข้าไป
มาแน่แก๊งสีฟ้า
เตะตายชุบเลย
กูดูข้างหน้าให้มันอยู่เนี่ย
ที่บ่ายแล้วแล้วเราแบบโลภจัดเลยอ่ะเอาทุกที่เลยอ่ะ
ไปเอาวิบากไปกันวิบากไหม
อุ้ยเพื่อนเรา
ไม่เอาเอาเอาค่ายทหารเลยมาค่ายทหารแล้วก็ค่ายทหาร
เพื่อนอยู่ค่ายทหารเลย
ไปแล้ว
มันตายเยอะ
ข้างในเบลวิ่งไปข้างในหน่อยเอามีด
แล้วกลับไม่ได้แล้ว
เติมเติมรีเพื่อนด้วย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 
พี่ตีอยู่
ชมพูมีน้อย
เฮ้ยมีใครเฮ้ยชุบชุบเพื่อนคนนี้น่ะพี่จุกชุบหน่อยพี่พี่จุกลั่นหมดลั่นหมด
เนี่ยหมดยัง
สุดยอดสุภัสสุดยอด อันนี้มันเข้าไปได้ไหม
พี่หนุ่มก็ได้
เข้าได้พี่เข้าได้
ได้อ้อนลองดูเปิดฮัลโหลครับ
ปล่อยสนับเล่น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 
อีโมดิอีโมดิ
มีดมีดมีรอยอีโม
เล่นดีแบงค์
เอ้ยผมจะออก
สวย
ปนปนปน
เล่นดีจ้าเล่นดีจ้า
เราต้องไปวิบากนะเนี่ยต้องไปวิบากนะเนี่ย
ใช่มีเริ่มต้นก็ต้องมีคนดีครับ
คน ให้เปิดอยู่อะ
อย่างที่บอก
ไอ้เบ๊บันมึงไม่ต้องปล้นหัวฟ้า
ไอ้พัดมึงลั่นนี่มึงทักมันดิ
ไอ้เบ๊บันเดี๋ยวพี่ปล้นเอง
ไม่รับผิดชอบ
เปิดดูรหัส
เฮ้ยเราเราไปนี่เราไปวิบากเลยเร็วกลับไปวิบาก
เปิดต้องดูรหัสปะ
กลับกลับ
เออแป๊บนึงพี่เก็บกองอยู่แป๊บนึง
ดักดักดักเอาไม่ดูด้วยนะ
ไอ้เบ๊บันหัวน้ำเงินมีของไหม
มีมีมี
เออเดี๋ยวพี่ปล้นเอง หัดมาหน่อยพี่หาน
อยู่ครับ
ด้วยตีอยู่ไหนวะ
หาพี่หานจะอยู่เฝ้าหรือให้เวทอยู่เฝ้าตรงเนี้ย
ไม่พี่ดูรหัสอยู่ก็
โอเคงั้น
มันงัดตู้ไปแล้วปะหรือว่ายัง
ตอนวิ่งเข้าไปมันร้องว่าเหมือนเอ้ยมึงยังงัดไม่เสร็จเลยสักอย่าง
ไอ้ที่เล่นธนาคารนี้เราจะมีแจกกอดแดงไหมมีคนถาม
ขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้ยตัวแรกเงินแรกบนได้ป่าวบนได้แหละ
อีฟุตบอลเหรอคนมันน้อยว่ะพูดตรงๆอ่ะอีฟุตบอลอ่ะคนมันน้อยเว้ย
บอกข้างบอกข้าง
คนมันน้อย
ฝากถามว่าอยากรู้จังเลยใครมันฝากถามว่า
คนมันน้อย
ไปวินยับมีน้อยจัดเลยวะมันเกิดอะไรขึ้นวะ นี่เห็นเขายังอยู่เลเวลล่างเต็มเลยนะ
มันรอตื่นตอนตีสามไหมพี่มางั้นนั่งงัดร้านจนเช้า
ใช่
งัดถึงตีห้าตีสองถึงตีห้า
มันแก้มตุ๋ยอ่ะงัดร้านฟรีๆอ่ะ
ใช่มันตามยุคครับตามยุคถึงเวลาก็ต้องผลัดเปลี่ยนอย่างเช่นยกตัวอย่างไอ้สมอย่างเงี้ย ไอ้สมก็ต้องทำงานนึกภาพปะแต่มันทำงานอยู่ใน ในผมไง ยกตัวอย่างเวลาเราโตขึ้นไปอย่างเงี้ยเราโตไปสมมติวันเนี้ยมีคนมาอยู่ เจ เค ใช่ปะอายุแค่สิบเจ็ด สิบแปดนะยกตัวอย่างนะอายุแค่สิบแปด ตอนนี้ยังเป็นเด็กติดเกมอยู่หรือว่าเล่นอยากเล่นเกมอยู่พอโตไปขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะผ่านไปสองสามปีอย่างเงี้ยเขาอายุเยอะขึ้นหรือว่ามีฟงมีแฟนมีครอบครัวสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเขาก็ต้องไปจากเราอยู่ดีนึกภาพออกไหมครับ มันก็ต้องแยกย้ายกันอยู่ดี มันไม่มีใครแบบว่าอ่ะถ้าอย่างตัวผมเนี่ยผมเป็นสตรีมเมอร์ผมยังอยู่ตรงนี้ได้ไงนึกภาพออกไหม
รถพี่
ใช่มันมีภาระหน้าที่ที่ที่ต้องทำครับ
ถ้าผมออกมันเลเซอร์มันจะขึ้นปะ
ขึ้นขึ้นพี่ปื๊ด
หมอหมอโดนไม่เป็นไรมั้งใช่ไหม
เอาตรงนี้ยังไม่มีใครงัดหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
ตรงนี้ไม่มีใครงงัดหรอ
ไป
ไม่
วิบากกำลังงัดอยู่ครับ
ไปคุย story กับ ซี เอส ครับ
แล้วมึงจะตีกันเองทำไมเนี่ยไม่เข้าใจรวยเกาะใช่ไหมเนี่ย
ตีทำไมเนี่ยพี่เซิร์ฟพี่
ไอ้เซิร์กยังไงเนี่ย
ใครรวยอ่ะใครรวยเอากอดแดงมาให้กูได้นะเว้ยถ้ามึงไม่เอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์
พี่เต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 
จุดเปลี่ยนสำคัญคือคนในแก๊งผมเนี่ยจุดเปลี่ยนสำคัญเลยไหมคนที่แบบว่า แยกย้ายหรือว่าบางคนที่ต้องไปก็หลายๆอย่างทำงาน มีเมีย มีลูกต้องไปเลี้ยงดูนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย ดูอย่างมาตินยกตัวอย่างมาตินก็ ทำงาน ไอพิงก็ทำงานไอพิงก็จะไปทำงานแต่พิงมันก็อยู่กับเราแหละ แต่ก็ต้องทำงานอาจจะมีเวลาน้อยลง มีเวลาน้อยลง สตรีมเมอร์จริงๆมันเป็น บางทีมันก็เลี้ยงชีพเลี้ยงชีพตัวเองไม่ค่อยได้นะถ้าพูดง่ายๆอะ เลี้ยงเลี้ยงตัวเองได้ยากอยู่ ถ้าไม่ใช่ใหญ่ๆนะถ้าถ้าพูดแบบว่าเล็กๆอะไรประมาณเนี้ย
มาดูนะสีฟู
อืมแต่เวทนี่สุดยอดใช่ใช่ ใช่ถ้าไม่บูมก็อยู่ไม่ได้ใช่ถูกต้องประมาณนั้นแหละ
ทำไมมันจะเปลี่ยนเป็นขาอะไรขาขาบ๊วย ขา
แต่แต่ละคนมีหน้าที่ที่ต้องเดินครับ
ที่มันเป็น
มาติน
ขาม้า
มาตินหามาตินก็ทำงานไง
สี่สิบเอ็ด
มาตินทำงานนะครับ แต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองครับ
เอาไอ้พัดทำไมมันยังโพสอยู่เลยเนี่ยมันยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
มีทาง ของตัวเองให้เดินครับ เราไม่เหมือนกัน มีภาระหน้าที่ไม่เหมือนกัน
ไม่พี่จะอมไหมเนี่ยสรุป
มาตินทำงานอะไรวะ ลืมปะเกี่ยวกับการออกแบบหรือที่อะไรสักอย่างปะไม่แน่ใจน้องมาทำงานอะไรวะ ลืม เออถ่ายหนังมั้ง
ถ้าผมอยู่นอกวงเขาแทงได้ปะไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เยสภูมิกับเลยเหรอมาตินเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยจุกไปเป็นพระเอกให้กูสักเรื่องได้ปะ
เออเหลืออีกกองเดียว
มาปะใช่ปะนีออนเนี่ย
เป็นยับมา
เขาลงมาเขาลงมานี่ใช่ปะวิ่งวนมา
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วใส่เลยตีเลย
กูออกได้นะ เพื่อนว่าไง
สีชมพูมาสองคน
เลยจะได้ไม่ต้องเสียของ
สีสีชมพูมาแค่สองคนตอนนี้กำลังเซิง
วิ่ง
มันน่ากำลังเข้ามามั้ง
เหลือกองหนึ่งให้เสียงเก็บไหมล่ะ
ไปเลย
เก็บมาเลยเก็บมาเลยเก็บมาเลย
เก็บเลย
กองสุดท้ายแล้วสี่สิบห้าวิ
เก็บเลยเก็บเลย
แพ็คใหม่ยังไม่มาดีนะเบื่อจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ยอยากได้ตัวเองเก่งอ่ะแต่ต้องไปเปลี่ยนไปเล่นมือถือแล้วอ่ะเนาะคนมันเยอะกว่าป้ามือถืออ่ะไปหาซื้อไอดีมือถือแบบเด็ดๆไหมไปหานั่งดูป่ะเออผมซื้อไอดีมือถือมาสักห้าหกพันดีกว่าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
กินไม่กินมาเร็ว
เข้ากลุ่มไปดูดิอยากรู้ว่าไอดีแต่ละไอดีที่ขายมันเป็นไงซื้อไอดีดีกว่า
แล้ววิ่งออกเลยเพื่อน
เติมเองแม่ง
เหมือนมึงคนรอมึงมึงดู
ปั้นเอง
อะไรวะ
ปั้นเองเหรอไอ้เหี้ยให้กูเสียตังค์
เป๊ปพี่เป๊ปยังไม่ได้ของแก๊งครับของแก๊ง
โลสะพายใช่ไหมครับ
ไอ้
ได้
เทเลไซพี่เทเลไซ
โดโด
ได้ได้ได้
ก็พร้อมยัง
ภาพกาดนะแต่ว่าคนมันนิยมเล่นปะเฮ้ยตีอยู่ไหนเนี่ยกูขึ้นรถผิดคันไอ้สัตว์
ฮะ